สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักครับวันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาทำบุญอีกเช่นเคยครับเพราะว่าพวกเราสายบุญ นะครับทำบุญ ที่สายโทหกนะครับ ผมมาในนามทีมงานโทหนึ่งครับ เสียตินพาซิ่งแป๊ดแปลดแล้วก็ครูเอ นะครับแล้วก็พี่วุฒิรถดั้มซิ่ง ดินด่วน พี่นนท์ดั้มซิ่งครับน้องนนท์ นี่ครับรถกำลังเคลื่อนขบวน วันนี้ไม่ได้เอารถดัมมานะครับ เอารถเก๋งมาเพราะว่าอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฟังจากเสียงผมเป็นแบบ คอแห้งครับติดไข้กับ เจ เอ็ม ที่แรกว่าจะไม่ไหวแล้วนะครับเพราะถาม เจ เอ็ม อยู่ว่า จะมาไหม เจ เอ็ม บอกว่าพอได้ก็เลยฝืนมา ผมกินยามาเมื่อคืนกินยาแก้แพ้แก้อักเสบ เกือบเกือบหลับใน <laughs> อ่ะนะครับมาดูรถ ทีมงานครับอบอุ่นมากครับ ทำบุญก็ทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์นะครับผม นี่ไงพี่เอ ยืนโบกมือบ๊ายบาย เฮฮาให้กับกล้องเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ บีบแต่เสร็จแล้วนะ
เอาไปให้เราตัว
กาแฟ
ไปสารคามแล้วก็หูแล้วนะ
สวัสดีค่ะ กาแฟ
สารคามมากี่คันนี่สารคาม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคนสวย โอ้
มอบรางวัล
ยขอบคุณหลายๆค่ะ
มอบรางวัลให้คนขยันสวัสดีครับคุณเอ๋
เยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้รถเยอะอยู่
บ่ได้เอารถดำมาด้วยครับอาการไม่ค่อยดี
อาการไม่ค่อยดี
นี่เด็ดโอนจากผู้นี้มา
คน คนไหนอาการไม่ค่อยดี
โอ้ใช่
มีน้องไหม บอค่ะเป็นอันติดน้ำเสียดินดิ
ติด ติดติดกันไปติดกันมาครับบัดนี้
ตีกันไปตีกันมา
โอนมาหาผมแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อดี
ขันบ่โอนมาพอนี้ก็บ่เศร้า
เอออารับหมอบมา
<laughs>
ไปค่ะไปไป
ไป
ขอบคุณหลายๆไปเหตุบุญน้ำกันค่ะ
เอาต้นดอกเงินเฮาเด้
ต้นดอกเงินอยู่ทางหน้า
เออผมสิใส่ตั้งต้นดอกเงินเฮาล่ะ
จ้าจ้าโอเคโอเค
บ่แยกดอกใส่น้ำกัน
ไปน้ำหน้าเพียง
มาแม่
มันมีหมองนาง พี่เอมาค่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยางเอาถ่ายคลิปไปน้ำ
เอ้ย เออครับครับ
ไปก่อนไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะอ๋อค่ะเดี๋ยวเจอกันอยู่ทางหน้าเด้อ
ครับ ครับผม
ค่ะ
อาการไม่ค่อยดี
ตังเอาตังเอาตัง เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยบอค่ะบอบอเอาบอเอาบอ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 
เบาดอกเบาดอก ไป
ไป
<laughs>
เดี๋ยวหนูไปใส่ต้นดอกเงินก่อนค่ะ
ดูรถที่มาร่วมงานครับ
รถเยอะอยู่
โอ้รถบัสก็มา สุดยอดเลย นี่แหละที่ผมต้องการ ผมอยากให้รถบัสมีส่วนร่วมด้วยครับเพราะว่าการทำบุญเนี่ย มันทำกันได้หลายรูปแบบไม่ใช่ว่า มาทำเฉพาะ รถดำอย่างเดียวนะรถบัสก็ทำได้ครับ
ไปเลยไปเลยไปเลยโบให้อยู่
อ่า โอ้เพิ่นคือเฮ็ดดีแท้วะพี่น้องตุ่มหอมก็เสีย นี่โอ้ รถบัสอย่างหล่อเลยครับ หล่อเลยหล่อเลย แม่ลิขสิทธิ์เต็มเต็ม <laughs> อ่า ช่อง YouTube ไม่อยากอยู่ใกล้พิงเท่าไหร่ครับ อ้าโทสุดยอดเลยว่ะ ดีดี
ทีมงาน
ทีมงานเรา
เสีย อะไรนะเสียชายใหญ่
ผมก็จะไปอยู่ข้างหน้านั่นแหละ
ไปใส่ต้นดอกเงิน
ไปดักอยู่ข้างหน้า
รถหลายอยู่พี่ สองแถวเลย รถปิกอัพรถ หกล้อ น้องนนท์
การทำบุญ มันก็มีหลายรูปแบบครับ
อันนี้รถหัวลาก รถหัวลากผู้ชายใหญ่
นี่ไง โอ้
สวยแท้
รถพี่ตินใส่ อันนี้เต็มเลยอ่ะ จอดอยู่ครับ
เอาพี่พูดมาก่อนพี่เหรอบอก
เออมาก่อนตอนไหนวะ
อะไรเนี่ย
นี่ดิแค่มารีผู้ใดขับมากกันเนี่ยของกูนี่ <laughs> ไป
นี่เด้กาแฟนะ
เราจอดตรง เราจอดตรงนี้เลยไป ลงไปดีกว่า เพลงมันเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะนี่เนอะติดแต่แท้เด้อนี่เด้อ
ติดดอก
ติดเพลงอันนี้ ล็อก คงคุยนี่ติดแน่นอน มันก็เปิดเพลงที่มีลิขสิทธิ์เนาะ นั่นที่ไทยได้ติฮะ
ติดดอก เดี๋ยวลงไปถ่ายด้านล่าง
แม่นบ่ โอ้บรรยากาศอบอุ่นมากครับรถเยอะมากบ้านกวดอำเภอบ้านกวด เอา ไปยังไงเนี่ย สวัสดีครับ เอาลง ลงมาเม่อย่าสำอางหลาย
เฮ้ยเดี๋ยวลงไปตัว
ฮะกินข้าวก่อนเตะ
ร้อนจน
ฮะ
ก็ร้อนอ่ะ
เอาร้อนทำไงเราเกิดมาเป็น YouTube แล้วอ่ะ แล้วนั่งถ่ายอยู่บนรถบ่
เนี่ยว่าจะถ่าย
ฮะ
ถ่ายในรถ
จะนั่งขับแล้วก็วนไปวนมาอย่างนี้นะนั่งขับรถอยู่บนอยู่บนรถนะ
เดี๋ยวเดินไปแหละ
ฮะ
เดี๋ยวเดินไป
มันมีเพลงติดลิขสิทธิ์
ไม่มี
มีติดไหมในเพลงพวกเนี้ย
ไม่ติด
เพลง
ไม่เหลือ
รถแห่
ติดเหลืองกันเนาะเฮ้ย
ต้องคุยเหลือ
ลงมา มา
เดี๋ยวลงไปแป๊บนึง
โอ้ยเพลง ผมต้องอยู่ไกลๆสักหน่อยเด้อ ไอ้เจ้าของลิขสิทธิ์ก็ อย่าเฮี้ยนหลายเด้อเพราะว่าเรามาทำบุญ มามามา ตั้งขบวนมาเลยเอาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่มิ้มครับ อ่า เลื่อนมาเลยครับเลื่อนมาเลยครับแสดงว่าคณะครูคณะของพี่เอก็มาเยอะนะ คึกคักมากครับ คนเยอะมาก นี่แหละทำบุญต้องอย่างนี้ครับ ผมได้ที่ยืนแล้วตรงนี้แหละเหมาะสุด ไม่มีเพลงด้วย ตอนนี้เขากำลังง่วนอยู่กับการจัดขบวนครับ อ้าว ไปเบิ่งรถได้มั้ยนี่ เขาขายไป
ยังยัง
สวัสดีครับเสีย รูปหล่อเหมือนเดิม <laughs> อยู่ทั้งรถครับ ว่าเดี๋ยวรถดำมาอาการไม่ดีมาขึ้นผมกินยาผมติดไข่น้ำเจม เกือบเกือบรับใน เจมเนี่ยครับซอยเนาะ ถ้ามันเอารถตู้มาเนี่ยมันเรียบร้อยเลยครับผู้เดียวไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวให้รถ
ยกล้อให้บ้างเนี่ย แต่ครับเขาซื้อได้นี่เสียเขาซื้อได้
วัดกระเป๋า
ต้นนานี่เสีย
ไปไกลอยู่
บ้านนี่เหรอไปไกลอยู่เอาขึ้นอันนี้ตั้งขบวนที่นี่เสีย
ทางสีทางสี
ต้นต้นดอกเงินเขามีต้นเดียวเดียวเนาะชั้นทั้งหนาเนาะผมจะใส่ชั้นนี้เออ
ผมเห็นมาอยู่ตรง
เออใส่น้ำกันเนาะเดี๋ยวใส่น้ำเสีย ใส่ร่วมกัน ใหญ่ๆกันใส่ทุกต้นละ มาอีกแล้วครับรถเครื่องเสียง ก็ขอหวังว่าจะไม่มีลิขสิทธิ์เข้ามานะครับ คนตรวจลิขสิทธิ์ก็ดูด้วยด้วยว่าเราทำบุญไม่ได้ตั้งใจมาฟังเพลง โอ้ สุดจัดครับรถไทเกอร์ ยกดำอย่างนี้เลยนะ เออทำได้ดีมากครับไอเดียดีมากเลย แถวสารคามไม่มีนะอย่างนี้นะ เออ มาเลย รถหมอตาลครับคันนี้ แล้วก็รถ เสียตินทีมงานโทรหนึ่งครับซุปเปอร์เกรส โอ้ทำไปทำมาสวยนะเนี่ยซุปเปอร์เกรสอ่ะ อ่า วัยรุ่นกัมพูชาครับนั่งเลยอยู่ข้างบน หมอตาล สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> มามาไม่มาไม่ได้ต้องมา พี่นนท์สวัสดีครับ พี่นนท์สุดหล่อ โอ้ล้างรถเลี่ยมแป๊ดเลย สุดจัด คันนี้รู้สึกว่าจะซื้อต่อพี่เลิฟครับสวยมากเกือบหล่อครับไปรุ่นเกือบหล่อ สวยครับสวยสวย โอ้ทางบ้านกวดนี่รถหล่อๆเยอะมากเลย สุดยอดสุดยอด นี่แต่คันหล่อๆ โอ้โห เจ โอ เจ็ด เจ็ด อี หรือเปล่า เจ็ด ซี เทอร์โบหรือเปล่าเสียงหวานมากเลยเทอร์โบ นี่พี่ยักษ์ใหญ่ครับ ฮีโน่ เอส เจ็ดร้อยครับหัวลากหล่อมาก โอ้ กาเพชร เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยสวย โอ้ดีใจได้เห็นพี่ล็อกนึกว่าจะไม่เห็นซะแล้ว ล็อกในตำนานครับกระทะมีเนียมครับข้างหน้าสวยมาก ยังไม่หมดนะครับนู่นอ้าว
รับส่งเลยนะ
คือ คือปะเขามาเองรถ ยกลอยบ้างเนี่ย
ฮะ
เห็นคือสร้างเยี่ยวไหม
คือตังเยอะเลยบอก
เออยกล้อยกล้อ
มานั่งหลังบ่สัตว์
ฮะ
ไปฝั่งนั่งหลังฟ้ายก
เข้าร่มดีกว่า โอ้พี่เอกใจเอาเนาะว่าน่ะ ว่าน่ะ ไม่รู้ร้อนเลยพี่เอ แม่งานครับแม่งาน ข้างหลังก็มีนะครับแต่ว่าเขาจะให้เว้นระยะกันก่อนครับเพราะว่า ตรงนี้จะอยู่ใจกลางหมู่บ้านพอดี เหลืออีกประมาณยี่สิบคันข้างหลัง อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่องไหนนี่ ฮะ ช่องไหนช่องจอมครับ
ช่อง ช่องจอม
จมไหมแล้ว
นี่แหละคนว่าพึ่ง
ยังไงขยับไปนู่นบอก มันต้องขยับให้มันเหลือเหลือเลนเขาวิ่งอ่ะให้มันแอบข้างๆอ่ะ อ๋อ เพราะว่ามันรถเขาเยอะ เปลี่ยนเพลงให้แล้วเปลี่ยนเพลงให้แล้ว
เนี่ยเพียงเนี้ยติดนะเนี่ย
ไม่ติดหรอ
เออลองไปยืนใกล้ๆตัวลูกพี่ครับว่าติดอ่ะ จอยเอากาแฟลงไหมน้ำเนี่ย เอาเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าเจอกันครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ